สวัสดีครับ วันนี้ VR Siam จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรม RealityCapture 1.4 ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ ซึ่ง Epic Game ได้ปล่อยให้นักศึกษาคณาจารย์นะครับ นักวิจัยแล้วก็ผู้มีงานอดิเรกแล้วก็รวมทั้งบริษัท หรือบุคคลทั่วไปนี่นะครับ สามารถใช้งาน RealityCapture 1.4 นะครับ ได้ฟรี กรณีที่โครงการหรือโปรเจกต์นั้นๆเนี่ยนะครับ มีขนาดนะครับ หรือมีมูลค่าไม่เกิน 1 ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ 35-40 ล้านบาทต่อ 1 โปรเจกต์เนี่ยนะครับ ก็ไม่จำเป็นจะต้องซื้อตัวโปรแกรมได้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเปิดโอกาสนะครับ ให้นักเรียนนักศึกษาคณาจารย์นักวิจัย หรือว่าผู้มีความสนใจในการใช้เทคนิค photogrammetry หรือว่าการถ่ายภาพเพื่อสร้างโมเดลเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงเครื่องมือที่มีศักยภาพสูงนะครับสามารถประยุกต์ใช้ในงานได้หลากหลายนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จะใช้งานซอฟต์แวร์ต่างๆ เหล่านี้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญนะครับในการที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม RealityCapture นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของการติดตั้งก่อน แล้วก็ใน EP ต่อไปนะครับ ก็จะมาแนะนำเมนูใหม่ๆนะครับ รวมทั้งการประมวลผลเบื้องต้นให้กับคนที่สนใจนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับ capturingreality.com นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวหน้านะครับ ในส่วนของ RealityCapture 1.4 หรือว่าตัวคลิกข้างบนนี้ก็ได้นะครับคำว่า download now นะครับ คลิกได้เลยนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะแสดงผลนะครับทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะครับก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยก็จะดาวน์โหลดพวก Epic Game Launcher นะครับ ก็คือตัวเหมือนกับเป็นตัวในการที่จะประมวลผลนะครับ ในการที่จะรวมโปรแกรมทั้งหมดของ Epic Game เนี่ยหรือว่าเกมต่างๆเนี่ยอยู่ในตัว Launcher นะครับ หรือบางอันอาจจะเป็นพวก ถ้าเรานึกถึงก็จะเป็นพวก Adobe Cloud อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีตัวคอย manage หรือว่าตัวจัดการในการติดตั้ง แล้วก็การถอนการติดตั้งได้นะครับในนี้นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดโดยการคลิกคำว่าดาวน์โหลด Launcher ตรงนี้ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ก็คือขั้นตอนของการติดตั้งนะครับตัว Epic Game Launcher ออกไปนะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการเลือกนะครับว่าเราจะทำการติดตั้งตัวซอฟต์แวร์นะครับตัว RealityCapture นะครับ โดยเงื่อนไขของตัวซอฟต์แวร์ในปัจจุบันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือต้องเป็นระบบปฏิบัติการของ Windows นะครับ ยังไม่รองรับเรื่องของ ระบบปฏิบัติการนะครับหรือว่า OS ที่เป็น iOS หรือว่าเครื่องที่เป็น MacBook ต่างๆเนี่ยก็จะไม่รองรับนะครับรองรับแค่ตัว Windows เท่านั้นนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเรื่องของ RAM นะครับก็คือมีขั้นต่ำเนี่ย8 จิกนะครับแต่ถ้ามากกว่าก็ดีกว่านะครับอันต่อมาก็จะต้องมีการ์ดจอนะการ์ดจอเป็นการ์ดจอแยกโดยเฉพาะนะครับ และเขากำหนดเลยว่าต้องเป็น NVIDIA นะครับ graphic card นะครับที่มี CUDA 3.0 นะครับแล้วก็มี ขนาดอยู่ที่ขั้นต่ำคือ1จิกนะครับ1จิกเป็นแรมนะครับในส่วนของตัว การ์ดจอนะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าถ้าการ์ดจอที่สูงกว่านะครับแล้วก็มีจำนวนแรมที่สูงกว่าก็จะทำให้การทำงานเร็วขึ้นนะครับ เราก็คลิกคำว่า Download Launcher ตัวนี้ได้เลยนะครับพอเราคลิกคำว่า Download Launcher เรียบร้อยนะครับโปรแกรมก็ทำการดาวน์โหลดเข้ามาบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับจะอยู่ด้านบนนะครับก็เข้าไป ทำการติดตั้งนะครับแล้วก็คลิก install นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ กำหนดค่าต่างๆนะครับแล้วก็เราก็เลือก allow ไปนะครับตอบ yes นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ set up ค่าต่างๆเพื่อทำการติดตั้ง Epic Game Launcher ขึ้นมานะครับ เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับเขาก็ทำการ ดาวน์โหลดตัวอัปเดตนะครับว่าตัว Epic Game Download Update มี จำนวนเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะมีการอัปเดตนะครับ เป็น Epic Game นะครับ ตัว Launcher ขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยทำการ ลงทะเบียนนะครับก็สามารถที่จะลงทะเบียนผ่านช่องทางต่างๆเหล่านี้ได้นะครับโดยการที่เลือกลงทะเบียนนะครับ หรือว่าจะทำการถ้ามีสมาชิกอยู่แล้วเราสามารถที่จะทำการ ล็อกอินเข้ามาได้เลยนะครับ จากนั้นก็คลิก continue ไปนะครับ อันนี้เป็นอีเมลที่ผมใช้งานประจำนะครับ แล้วก็คลิก sign in เข้าไปนะครับ เขาก็จะถามนะครับว่า เพื่อเราเช็คว่าเราไม่ใช่เป็น โปรแกรมนะครับ Outdoor area โอเคครับ เมื่อทำการล็อกอินเข้าเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสู่หน้าต่าง Epic Game Launcher ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกคำว่าตรงคำว่า Unreal Engine ด้านซ้ายมือนะครับ จะปรากฏหน้าต่างนะครับในส่วนของการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับ ประกอบไปด้วยในส่วนของ Unreal Engine นะครับ ก็จะมีแล้วก็มีพวก Samples นะครับ มี News นะครับ News ก็คือเป็น Unreal Engine เวอร์ชัน5.4 นะครับ แล้วก็มี Twin Motion นะที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็แต่วันนี้เนี่ยเราจะติดตั้งโดยการใช้ RealityCapture นะครับ ให้เราคลิกเลือก RealityCapture จากนั้นคลิกคำว่า Install นะครับ จะปรากฏหน้าต่างนะครับ เรื่องของการ install ขึ้นมานะครับ โดยบอกรายละเอียดเรื่องของมูลค่าของโปรเจกต์ต่างๆนะครับ และการใช้งานต่างๆ ให้เราคลิกคำว่า accept ได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะเลือก location ในการติดตั้งของเรานะครับ เราก็เลือก location นะครับในส่วนของโฟลเดอร์ จากนั้นคลิกคำว่า install แล้วก็คลิก yes ไปนะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งนะครับ เข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วปรากฏเป็นตัว Launch ขึ้นมาโดยปกติโดยทั่วไปนะครับ เวลาเราจะใช้งานเนี่ยเราต้องเปิด Epic Game ขึ้นมาก่อน แล้วก็มาสู่หน้าของ RealityCapture แล้วก็คลิกคำว่า Launch อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะหลายขั้นตอนกว่าจะเปิดโปรแกรม RealityCapture ขึ้นมาได้ ให้เราคลิกที่รูปเฟืองนะครับ ในรูปเฟืองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ uninstall นะครับ ถ้าเราไม่ใช้แล้วการ verify การกำหนดค่าต่างๆ แต่ละที่เราจะใช้ก็คือเรียกว่า create shortcut ครับ คือให้เราสร้างตัว create shortcut บนหน้าจอ desktop ของเรานะครับ จะได้บางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเข้ามาหน้า Epic Game ก็ได้นะครับ เรื่องของโปรแกรม RealityCapture ขึ้นมา 1.4 นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลยนะครับ โปรแกรมก็จะทำการเปิดขึ้นมานะครับ ในส่วนของ RealityCapture 1.4 ขึ้นมาให้กับเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของ RealityCapture 1.4 ขึ้นมานะครับ สามารถสังเกตดูตรง เครื่องหมายคำถามด้านบนนะครับ มุมขวามือด้านบน about นะครับ คลิก about จากนั้นจะปรากฏนะครับว่าเราดำเนินการในส่วนของการติดตั้ง RealityCapture เวอร์ชัน 1.4.0 เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของวิธีการติดตั้งและก็เรียกใช้งานโปรแกรมขึ้นมานะครับ ในครั้งถัดไปนะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีการ ทำงานอย่างง่ายๆนะครับ โดยการจะ import รูปภาพเข้ามาเพื่อประมวลผลนะครับ ไว้ติดตามกัน EP หน้านะครับ สวัสดีนะครับ